วันนี้แวะมาเยี่ยมพี่ตำรวจกันหน่อย
ครับ วันนี้ พรรคไทยศรีวิไลย์ครับนำโดยพลเอกสุข
สวัสดีครับ
ครับพี่ครับ
วันนี้ตั้งด่านอะไรกันครับนี่วันนี้
ตัวจริงเสียงจริงเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
เห็นแต่อยู่ในกรุงเทพเว้ย
นี่ตั้งด่านอะไรกันเนี่ยพี่
การตรวจ
ตรวจอะไรกันนะ
รถครับ
ฮะ
ตรวจขันวินัยจราจรครับ
รอ
ครับผม
มันน่าจะตั้งห่างจากไฟแดงหน่อยนะเนี่ย
ครับ
มันใกล้ไป
ก็ใช้ดุลพินิจว่าถ้ามันเยอะเราก็ระบายออกนะครับ
รอเดี๋ยวรถก็จะติดเอาเพราะว่า แล้วก็คือเราน่าจะมีมาสักหน่อยแล้วก็มีป้ายก่อนแล้วถอยไปสักประมาณ50หรือ100 เมตรอย่างนี้มัน
ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับครับที่แนะนำนะ
นะ เพราะว่าตอนนี้อยากให้ประชาชนกับตำรวจมันเป็นมิตรกันหน่อย
อ๋อครับผม
เดี๋ยวจะหาผมมาหาเรื่องพวกนั้นไม่ได้นะแค่มาแนะนำไม่เฉย
ไม่ โอ้พี่เห็นตัวจริงเสียงจริงครับผม
นะครับ เอ
ครับผมขอบคุณครับพี่
อนะ
ขอบคุณครับที่แนะนำนะครับ
มีผู้ควบคุมด่านครบนะมีไหม
ครับมีครับมีครับ
ไหนอยู่ไหนกันบ้างอะ
ร้อยเวรครับ
ร้อยเวรอยู่นู่นใช่ไหมครับ
ครับผมร้อยเวรครับ
โอเค
ถ้ารถเยอะเราก็ระบายออกครับ
ครับ
ครับถ้ามันติดส่วนมากก็
เนี่ยมันรถมาจากไฟแดงไงมันจะ
มันใช้ดุลพินิจพี่มันจะสุ่มเอาครับถ้าเราเรียกอย่างเงี้ย
เนี่ยรถมันจะติดเราเนี่ยมันตรงไฟแดงนะ
ก็ระบายออกครับ
ฝากบอกพี่เต๋อด้วยเดี๋ยวพี่เต๋อจะหาผมมารังแกอีกนะ
ครับผม
พี่เต๋อสนิทกันนะก็คือมาด้วยความปรารถนาดีนะ
ครับพี่
เนี่ยเดี๋ยวรถมันจะติดจากไฟแดงไหมครับ นะควรจะขยับไปหน่อยขยับไปตรงนู้นเลยไป
พอปล่อยไฟแดงไปรถมันก็ไหลไม่ได้พี่เห็นไหม
เห็นไหม เนี่ย นะขยับหน่อยดีกว่านะครับขยับหน่อย
รถมันไหลไม่ได้
เห็นไหมเนี่ย รถมันติดเห็นไหมครับ นะ ย้ายหน่อยย้ายหน่อยนะครับ
มองพี่อยู่ไงครับเขาเห็นพี่ไงเขาก็อยากชะลอดูครับ
ไม่ต้องจะรอหรอกมันเหลือเลนเดียวไง
เพราะว่าพี่เป็นนั่นไงครับเขาก็ชะลอดูด้วย
ไม่ รถมันมา3เลนแล้วเหลือเลนเดียวมันก็ติด
แล้วบีบมาเลนเดียวแล้วติดรถพี่อ่ะ
นะ
ถ้าเกิดว่าพี่เรียกตำรวจเขาก็ไปไม่ได้นะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเขาหมด
นะ
นี่พี่ไม่ตรวจไงก็เลย
จะทำให้รถติดแล้วก็ ชาวบ้านสัญจรไม่สะดวก
เขามองดูพี่ไงครับเขาว่าเขา
อันนี้มันคือก่อนไฟแดงนะครับนะมันไม่ค่อยจะ
ใกล้ไฟแดงไป จริงมันต้องไปอยู่นู่นหน้าร้านสยามนู่นไกลๆหน่อย ใกล้ไฟแดงไป
อืม
เนี่ย สิ่งที่เราเห็นเป็นประจำนะครับสิ่งที่เราเห็นเป็นประจำก็คือมันใกล้ไฟแดง
อืม
นะครับ นี่ถ้าการจราจรแบบ
ช่วงเช้านะ
ช่วง สำคัญเนี่ยติด ถึงสำคัญไม่สำคัญก็ช่างเนี่ย
เมื่อกี้ยังติดเลย
ก็ตะกี้ก็ยังติดเราก็เห็นอยู่หมายถึงว่า ขยับไปหน่อยหนึ่งก็ได้ไปสัก
นู่นแถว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 นู่นน่ะแถวแถวเมกานู่นนะ
ประมาณ50 เมตร นะ50 เมตรก็ตั้งได้ นะครับ หลุดช่วงโค้งมาก็ตั้งด่านได้จริงๆมันไม่จำเป็นต้องใกล้ไฟแดงมากขนาดนี้ นะครับ มันไม่จำเป็นต้องใกล้ไฟแดงคือหลายที่ที่เราเห็นคือมันบางทีเนี่ยอย่างวันก่อนเราเห็นที่ระยองแต่เราไม่ได้ลงไปก็คืออยู่ตรงไฟแดงเลยอยู่ติดไฟแดงเลยประมาณสัก5 เมตร10 เมตรแค่นั้นเองนะครับแต่อย่างนี้เนี่ยหมายถึงว่าเมื่อสักครู่เราเห็นว่าเวลาปล่อยรถจากสัญญาณไฟแดงมาเนี่ยมันก็จะชะลอตัวกันหมดนะครับจริงขยับไปนู่นหน่อยก็ได้นะครับ
แล้วกลวยทำไมมันกระชั้นชิดจังครับ
นะ มันกระชั้นชิดมากไปนะครับ นะแล้วไอการตั้งแบบกระชั้นชิดบางทีเนี่ย
เราเดินไปแนะนำที่
เราจะเห็น
จาก
ตรงนี้ดีกว่า
อีกว่า
สี่เลนเลือกร่วมมาเลนเดียวมันไม่ติดได้ไง
ปรากฏว่า มันตั้งแบบกระชั้นชิดไป ไม่จำเป็นต้องติด
เรามีป้อม เรามีป้อมสะดวกเลย เอาสะดวกนะน่าจะเอาสะดวก
เดี๋ยวรอไฟแดงก่อนนะค่อยเดินข้ามมา ครับวันนี้ก็พอดีมาลงพื้นที่นะครับช่วยลูกพรรคนะครับก็เลย ถือโอกาส สวัสดีครับสวัสดีครับแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับ
ตามสบายครับ
ไหนผู้ควบคุมด่านนั่นพี่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวนะครับ
ทำใส
อันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับให้คำแนะนำนะครับในฐานะประชาชนนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เพราะว่าเพียงแต่ว่าเราเห็นว่า
เขาเลยอย่างก็เห็นว่า
นี่ก็นะครับ คือเป้าหมายของเรานะครับก็คือเราจะปราบโกงปราบคอร์รัปชันแล้วก็ปฏิรูปราชการนะครับ ในวันนี้เราลงพื้นที่มาเราก็เจอนะครับ สวัสดีครับสารวัตรผู้กองครับผู้กอง
ครับผมความเกษม
อันนี้ก็ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
ครับ
เสมสมศิลป์
ตอนนี้โอ้หมวกนี้มีกล้องด้วยเยี่ยมมากเลยรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
มีครับ อันนี้ของภาคสี่เขาทำมาให้
ภาคสี่ก็ทำให้
โอ้เยี่ยมเลยครับดีเลยครับดูมันดีกว่าไอ้ที่ไปตั้งอยู่บนหัวนะมันตลก
มันไม่สะดวกนั่นน่ะ
แล้วมันนั่น
ใช่ใช่ แล้วมันก็ไม่สวย
บางทีเข้ารถชนอันนี้แต่ผมว่ามันยาวๆไปนะ
ดีรอดีครับรอดี
โอ เค ถ้าบังแดดได้
นะครับพอดีวันนี้มาลงพื้นที่นะครับ
เป็นไงพี่
ก็แวะมาเยี่ยมเยียนพอดีเห็นตั้งด่านก็เลยลงมาดูเฉยๆนะไม่มีอะไรแต่ว่า
โอ้ครับ ไม่เป็นไร ไม่อะไรแล้วเรานั่นอยู่แล้ว
ทีนี้
จะแนะนำนิดนึง
คือคำแนะนำเดี๋ยวว่าผมว่าเราน่าจะขยับห่างจากไฟแดงนิดหนึ่งครั้งหนึ่งนะในความนั่นคือ
อ๋อครับ ได้
ไม่งั้นประชาชนจะเดินทางลำบากมันรถมันวิ่งสี่เลนมานะครับออกจากไฟแดงมาเนี่ยรถมันเยอะเห็นไหมครับมันจะเริ่มติดนะครับ
มาคอกัน
เดี๋ยวขยับ
แล้วมันจะเป็นคอขวดเนาะ
ไป ครับขอบคุณ
ขยับไปนู่นหน่อย
อันนี้
มากสำหรับคำแนะนำ
ก็ได้ขยับไปสัก
นะ
ครับเป็นไงพี่ทางนี้เสียงเราเป็นไงครับ
50 เมตร
ก็ยังไม่รู้ที่เพิ่งลงมาแรกเพิ่งมาเมื่อคืนนี้ครับนะ
ธรรมดาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวจริงครับ
ครับนะ
รอกันในทีวี
ก็เลยลงมาแนะนำเฉยๆนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าผมก็คือไปไหนมาไหนก็
ก็ว่ากันไป ไม่เป็นไร
ส่วนใหญ่ก็เจอตำรวจก็ลงไปคุยนะครับไม่ได้ไปหาเรื่องนะครับแต่ว่า
เข้าใจพี่เข้าใจ
อะไรที่มันแนะนำกันได้เพื่อให้ประชาชนกับตำรวจ
ครับ
มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ
ดี พี่ดีครับดี
แต่ว่าการกวดขันวินัยจราจรนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับไม่ได้ห้ามเลยนะ
ใช่ ครับ
ไม่ได้ห้าม ต้องทำด้วยทำผิดต้องจับนะครับแต่เรื่องบางเรื่องตักเตือนกันได้เช่นไฟท้ายขาดแค่ข้างเดียวเนี่ย
เข้าใจ โอ้ผมไม่จับ
อย่างนี้ต้องปล่อยเขาแล้วเพราะว่ามันมีสองดวง
แม่
ก็บอกเขาไปนะหรือไม่ก็ยึดใบขับขี่ไว้
ครับ
แล้วบอกไปเปลี่ยนมาถ้าเปลี่ยนมาคืนใบขับขี่ให้อย่างเงี้ยมันจะได้ นะครับ
อันนั้นใช่พี่ใช่
มันจะได้ให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเราไม่ตั้งเพื่อจะเอาค่าปรับ
ครับ
นะเพราะว่ามันมีสองดวงแล้วคุณไปเปลี่ยนมากลับมาปุ๊บเราคืนใบขับขี่ให้เลยนะ
ใช่ ของเราเนี่ยคือถ้ามีมันมีสามดวงเนาะถ้าดวงกลางยังอยู่ก็ยังไม่ปรับ อะไรให้ไปก่อน
แต่ถ้าขาดสองดวงนี่น่าเกลียดละน่าเกลียดละมึงแม่งไม่ดู
ถือว่าไม่ดูแลพี่อย่างนั้นถือว่าไม่ดูแล
นะครับรถขนดงขนดินเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรคุมเนี่ยจับแต่ไอ้พวกขนไม้ขนเหล็กเนี่ยไม่ต้องคุมหรอกใช่ไหมครับ
คือถ้ามันเป็นของชิ้นเดียวมันไม่หล่นเนี่ย งั้นไม่คุมแค่รัดมาก็จบพี่แต่ถ้ามันเป็นชิ้นเล็ก
ใช่ครับ แต่รถขนดินนี่ผมอยากให้
ปลิวได้ง่ายก็ต้องคุมนะ
รถขนดินผมอยากให้คุมว่ามันกระเด็นหินเหินใส่กระจกผมแตกมาก็เพราะพวกนี้นะ
ใช่ใช่พี่ใช่ เคย
ให้เขาขยับ
แล้วจะปล่อยละเว้นไม่ได้นะผมเห็น
เดี๋ยวผมจะขยับไปอีกนะพี่เนาะเดี๋ยวแนะนำนะพี่นะ
มันติดกันไป
ขยับไปหน่อยๆตรงนู้นก็ได้เนาะไปไกลๆหน่อย
เกือบถึงเมกะก็ได้น่ะ
คือพยายามให้คนเห็นป้ายก่อนสักหน่อยแล้วก็ถัดไปสัก100 เมตรจะถึงเราจะได้เตือนไว้ก่อนถ้าเกิดมาถึงเจอจ้าไอหยานเนี่ยบางคนมันกลัวตำรวจไง
ใช่
เกิดอุบัติเหตุ
ธรรมชาติพี่
คนเห็นตำรวจนี่ก็ตกใจอ่ะ
แล้ววันนี้ถึงไหนพี่วันนี้
วันนี้ก็คงในเมืองเนี่ยเราวนๆแถวนี้นะครับนะ แล้วยิ่งช่วงไฟแดงนะคนเห็นไฟแดงก็อยากจะรีบไป
คนไหนผู้สมัครมอพี่ นี่วะ
อยู่นู่นอยู่นู่นครับ
โอ้อยู่คนนั้นเหรอ
อยู่ตรงนั้นนะ
พูดตรงๆนะพี่ผมยังจำเบอร์ผู้สมัครไม่ได้เลยตอนนี้เบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหน
แล้วเยอะมันเยอะมันเยอะ
เยอะแล้วไม่เหมือนกันทุกที่ไงมันผมจำไม่ได้ไม่รู้ใครเบอร์ไหน
วันนี้ตั้งใจมาเจอพี่เต๋อด้วยนะ
อ๋อ เอ้ยแกไม่อยู่
แกไปอบรมแกไปอบรมอาทิตย์นึง
วันนี้แกไม่อยู่แกไปยิงปืน แกไปยิงปืนอยู่โคราช
ไปอบรมอยู่แกบอกอบรมนี่อยู่ตรงยิงปืนไม่แน่เนี่ยเดี๋ยวจะสั่ง
นั่นแหละอบรมยิงปืนเขายิงปืนภาคสามครับวันนี้ครับ
เอาละอ๋อ
แกไปเอาเหรียญครับ
นึกว่าหนีเที่ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
ไม่ แกไปเอาเหรียญแต่แกเป็นผู้การที่ยิงปืนแม่นที่สุดนะ
ลา
ใช่ใช่
โอเค
ยอมรับเลยแล้วไอ้เนี่ยแกหาให้ลูกน้องเนี่ย
ลา
หาให้ราคาถูกกว่าตลาด
ลา
800 กว่าบาท
ฮะ
ตลาด1,500
อะไรไอ้ซองอะไร
ซองเนี่ยซองเนี่ยของแกเอามาให้ลูกน้องกระสุนปืนแกก็ซื้อแจกแกชอบปืนมากแก
อ๋อ บอกแกมาแจกมากแต่เอามาแบบเป็นลูกๆไม่ได้มาเป็นเม็ดนะ
ไม่ แกจัดหาให้ลูกน้องแกกลัวลูกน้องยิงไม่แม่นเวลาเผชิญเหตุอะไรแกนั่นแกเป็นห่วงลูกน้องจริงผมว่าแกโอเค
โอเคเนาะ
โอเคพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวจะทำตามคำแนะนำนะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
โอเคพี่
ครับผม